บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครนายกจัดกิจกรรมตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน กระทรวงพาณิชย์โดยนางวิมลเจริญฤทธิ์พาณิชย์จังหวัดนครนายกร่วมกับบริษัทสทวีสินบิ๊กวันจำกัดและบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนจัดกิจกรรมตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนขานรับนโยบายร่วมกับภาคเอกชนทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมุ่งเน้นการลดราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพในระดับอำเภอและกำหนดจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพอาทิข้าวสารขาวไข่ไก่น้ำมันพืชปาล์มน้ำตาลทรายมิตรผลบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าปลากระป๋องตราโรซ่าผงซักฟอกโอโม่ซันชายน้ำยาล้างจานซันไลซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์น้ำปลาตราปลาหมึกเป็นต้นนอกจากนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครนายกได้บูรณาการร่วมกับอำเภอบ้านนาดำเนินจัดกิจกรรมนำสินค้าและผลิตภัณฑ์จากชุมชนจากเกษตรกรและผู้ผลิตมาร่วมจำหน่ายภายในงานอาทิผักปลอดสารพิษข้าวกล้องไรเบอรี่สินค้าแปรรูปได้แก่กล้วยฉาบเผือกฉาบมันฉาบกล้วยอบแห้งน้ำข้าวโพดน้ำพริกนรกเห็ดเห็ดสวรรค์ข้าวเกรียบเห็ดทรงเครื่องแหนมเห็ดมะดันอบแห้งมีกรอบน้ำมะดันปลาส้มและสินค้าอื่นๆอีกมากมายจึงขอเชิญผู้สนใจเลือกซื้อสินค้าในราคาต่ำกว่าท้องตลาดอย่างแน่นอนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกสำหรับการจำหน่ายในครั้งต่อไปครั้งที่สามระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ว่าการอำเภอองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครั้งที่สี่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ณ รพสตเกาะกาตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.